ฉันขอสัญญาสองข้อ
อะไรหรือ
อย่าได้เป่าประกาศ
ประกาศอะไร
ว่าฉันเป็นเมียน้อยใคร
อ๋อไม่ ไปประกาศเลยเข้าไปอยู่บ้านเป็นเมียเลยเมียเลยเมียเลย
และเมื่อลูก ครบอายุ20 ปีบริบูรณ์ พี่จะต้องบวชให้เขา ฉันขอแค่นี้ได้หรือเปล่า
สำคัญสำคัญบวชรับปากบวชจ้ะบวชแม่คุณเอ้ยแม่คุณ
เดี๋ยวผมเลี้ยงให้
ขอบใจ
จ้ะ
และหวังว่าพี่ จะรักษาสัญญา
จ้า เฮ้ย
แกเนี่ยมัน
พา
ยังไง
กลับบ้านไปกลับบ้านไป เพราะว่าภารกิจกูยังไม่เสร็จ
จะไปไหนต่ออีกอะ
กูต้องตามไปเสน่ห์มันให้ได้ มันอยู่แถวๆนี้แหละกูต้องฆ่ามัน
แกนี่เลิกเล้าหรือจริงๆโหไปก็ได้
ไปพากลับบ้าน
อะไรล่ะนั่งยิ้มกลิ่มยิ้มกลิ่ม
อ่า แล้วมามองหน้าฉันทำไมล่ะ
ยิ้มกลิ่ม
อืม
นี่
ทำไม
กูล
ว่าไง
ก่อนอื่นมึงกับกูมาคุยกันก่อนนะ
จะคุยอะไรกันจะคุยอะไรทั้งหนาเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องร้องก่อนเนี่ยเราจะต้องร้องก่อนใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวคณะไหนคณะนั้นมาโจ๊กออกคู่กันเนี่ยพอเริ่มอาปากร้องร้องจ๊ะกันเนี่ย
ทำไม เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวถ้ามันจ้ากันแล้วออกซีดีด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ มันจะมั่ว
เขาดูกันทั่วประเทศนะ ใครจะร้องก่อน
อ่ะกูเป็นพี่มึงกูก็ต้องร้องก่อนที่อีกุล
อันนี้ใครร้องก่อนก็คือยักหน้าละกันเป็นอันว่ารู้กัน
โอเค
ส
เมื่อค
วัสด
ืนผีมฝัน่
พี น้อง
ประหลาดว้าว
มาฟัง
เอาซะแล้วไงล่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
เอาซะแล้วไง
ทำไม
พูดไว้แมปเนี่ยพูดแมปเนี่ย
ก็มึงพูดเมื่อกี้พูดว่าไงบอกใครร้องก่อนให้ยักหน้าละกัน
เอ้าก็กูร้องก่อนเนี่ยอีกุล
ก็กูเห็นมึงพอมึงให้มึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูก็คิดมึงให้กูร้องก่อน
แหมมึงนี่ไม่เข้าใจกูเลย
ทำไม
หมายถึงว่าใครร้องก่อนนี่คือยักหน้า กูไม่ได้ยักหน้ามึงร้อง
ก็กูไม่รู้กูเห็นมึงยักหน้ายักหน้ากูก็คิดมึงให้กูร้องก่อนไง
กูร้องก่อนนี่มึงไม่ต้องร้อง
มึงก็ร้องไปเลย
เมื่อคืน
เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้ไง
ผมฝัน
พอออกมาอยู่ข้างในก็ไม่นัดกันพอออกมาข้างนอกจ้ากันเลยดูสิมาร้องแล้วอายเขาไหมเนี่ยเขาถ่าย
ประหลาด ฝัน ไปโถ
อะไรของมึงนักหนาเนี่ย
อีกุล
อะไร
มึงกวนลมกูเนี่ยมึงกวนลมกูเนี่ย
กูอะไรมึงอะไรพี่แก้ว
ก็กูบอกว่าไม่ให้ร้องอีห่าดันพูด
อ้าว ก็มึงบอกไม่ให้กูร้องแล้วกูพูดกูผิดเหรอ
ก็รู้แล้วมึงไม่ผิดเพราะมึงไม่ได้ร้องแต่มึงพูดไม่ได้กูต้องร้องแล้วมึงห้ามพูด
อ่ะตกลงกูไม่ได้ร้อง
เออ
แล้วกูไม่ต้องพูด
เออ โอ้โห
มึงนี่เยอะจังเลย
เดี๋ยวได้ไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไล่ออกจากบ้านมึงนี่ เมื่อคืน ผมฝัน ประหลาด ฝันไปที่ท่ออีกุ
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
กุน
ทำไม
ถ้ากูไม่เห็นมึงเป็นน้องนะกูถีบกระเด็นไปนู่นแล้วเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ยให้แก้วอะไรของมึงนักหนา
เพราะกูไม่ให้มึงพูดมาให้มึงร้องมึงเสือกลำ
ก็มึงไม่ให้กูพูดไม่ให้กูร้องกูเป็นลิเกกูก็ลำสิ
มึงจะมาลำอะไรอย่างนี้เรากูลำกูมึงลำกูร้อง เดี๋ยวกูก็ร้องไม่รู้เรื่องดิไขว่ไปหมด
แล้วไม่ให้ทำไง
นั่งเฉยๆ
เฉย
เมื่อคืนผมฝัน ประหลาด <coughs> ฝัน ไปเที่ยวชายหาด แล้วชม ทิวทัศน์แสนสวย ผมแก้ผ้า อาบน้ำ ถูกปลาฉลามกัด นิ้วด้วย โอ้ยเจ็บเหลือเกินมากัดอะไรนิ้วกูเนี่ย ฝันจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อีห่าหลับไปแล้วมั้งนะเฮ้ย อีกุล อีกุล กุล อีกุล อีกุล
ว้าย ไอ้ของมึงเนี่ย
สะกิดแล้วสะกิดอีกนี่ต้องให้ผลัก
อะไร
กูร้องแล้ว
เอามึงร้องแล้วก็เรื่องของมึงสิ
อ้าวแล้วมึงนั่งนิ่งทำไม
ก็มึงบอกไม่ให้กูร้องไม่ให้กูรำ ไม่ให้กูพูดให้กูนั่งนิ่งๆกูก็นั่งนิ่งแล้วไง
หมายถึงว่าอีตอนกูร้องเนี่ยมึงนั่งนิ่งๆไม่ต้องทำอะไรพอกูร้องเสร็จมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง
แหมมึงนี่เยอะจังเลยนะพี่แก้ว ตกลงกูได้ร้องใช่ไหม
เสียงแห้งทีเนี่ย
เสียงแห้งกูดูดมาเย่อะ
โธ
อุ้ยทำไมอะ ทำอะไรเนี่ย มันร้อนหรือเปล่า
กินน้ำ เอาอีกุล
ฮะ
ป่านนี้น้ำล้างตีน
ว้าย ไอ้สารเลวแล้วไม่ตักมาแล้ว
แล้วใครเอาให้น้ำล้างตีนมาไว้เนี่ย
ไม่ดูให้ดี
โอ่งน้ำกินอยู่นู่น
อ๋อน้ำกินอยู่นี่เหรอ น้องใช่ไหม
เสียงโล่งไหม โล่งไหม
ยังไม่โล่งเลยมันเพิ่งแตกสาว
เหรอ จัดการ
นิดนึง
น้องสาวน้องสาว
สวัสดีพี่น้อง วันนี้หนูร้อง นิดเดียวเฮง
โอ้โห กุล
ทำไม
ไอ้ที่แย่งร้องเมื่อกี้คือกูนึกว่าจะร้องยาวโอ้โห
ร้องมากไม่ได้เสียงพรุ่งนี้ต้องไปเทศมหาชาติ
ไปเทศมหาชาติ
ไปเป็นมัตซี
ใครคนตามาหน้ามืดตาโมนีกุล
เขาไม่จ้างหรอกกูไปเอ้งกูอยากได้ตังค์
เอ ย
ทำไมพี่แก้วบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
บ่นสิบ่นนี่ทุกวันนี้เครียด
เครียดเรื่องอะไร
จนไง
โอ้ยจนไม่ต้องเครียดเลยไม่เห็นนะเครียดเลย
ทำไมล่ะ
ทำไมมันจะเครียดทำไมทุกวันนี้เราก็มีอาชีพของเราอยู่แล้วไง
ก็ขายไก่ย่างไง
ก็ขายไก่ย่างก็พ่อแม่ทำอาชีพไว้ให้ทิ้งไว้ให้
แต่กูทำไม่เป็นเพราะมีเป็นมึงคนเดียว
ฉันเป็นหน้าที่คนทำ ส่วนแกก็ต้องเอาไก่ย่างไปขาย
โอ้ยพูดบ้ากูไม่เคยไปขายของ
ทำไม
กูไม่เคยขายของกูขายของได้ไงล่ะกูไม่เคยไปธรรมดาไปหน้าที่มึง
ยังไม่เคยขาย มันหน้าที่ฉันเป็นลูกผู้หญิงตัวเล็กๆมึงจะให้ฉันออกไปข้างนอกเหรอถ้าไปเจอผู้ชายข่มขืนแล้วทำไง
โอ้ยกุล แหมกลัวผู้ชายข่มขืนมึงน่ะจะใหญ่กับผู้ชายแล้ว
กลัวสิ มึงพูดอะไรเนี่ย
ตัวมึงอ่ะ
วันนี้ต้องออกไปขายไก่ย่างเลย
ใคร
ฉันลงทุนไป300ยังไงต้องขายให้ได้กำไร150กลับคืน
ไม่เอาไม่ไป
ทำไม
กูจะนอน
ไม่นอนไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่ไปกูไม่เคยขายเอา
ให้มึงไป
อีกุลกูพี่มึงเนี่ย
ก็มึงพี่กูไงไอ้แก้ว เป็นพี่ต้องรับหน้าที่แทนน้องเอาไก่ย่างไปขายเดี๋ยวเอาไก่ก่อน
อีกุล
อะไร
กูบอกกูไม่ไปไง
มึงเรียกน้องจิกหัว
อะ
เรียกน้องจิกหัวเหรอ
แล้วกูจะเกิดมาเป็นพี่มึงเพื่ออะไรเนี่ยเกิดมาให้มึงตบหัวกูเนี่ย
แม่สั่งไว้ต้องให้ฉันดูแลแกแกต้องมีหน้าที่ไปขายไก่ย่างเดี๋ยวเอาไก่ย่างไปขายเดี๋ยวหยิบไก่ก่อนไก่อบโอ่ง
ไก่อะไรน่ะ
ไก่เผาในโอ่ง ได้หลายตัวเลย
หยิบไก่เหมือนหยิบคังคกหรือแหม
แหมมันเป็นสมมติ
สมมติเอา
นี่ไก่ย่าง ขายเป็นหรือเปล่าเคยขายหรือเปล่า
กูขายไม่เป็นนะมึงจะให้กูไปขายกูไม่อยากไปเนี่ย
เวลาขายมันต้องร้องด้วย
ร้องอะไรร้องไห้
มึงร้องไห้มึงบ้าเหรอร้องเพลงขายไก่ย่างไง
ร้องยังไงอะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเอ้าเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆจะร้อนจริงๆจะร้อนจริงๆ
ไม่เอากูทำไม่ได้มึงจะให้กูมาใส่
มึงต้องทำอย่างนี้ถ้าทำอย่างเงี้ยลูกค้าเยอะแน่แม่เขาสอนไว้
เนี่ยที่แม่ตายเพราะใส่อย่างนี้เนี่ย
เนี่ยแหละต้องทำไป
เป็นลมล้มลงเป็นรางรถไฟเหยียบ
ทำให้ดูก่อนเลยก่อนจะออกขาย
เอาใหม่ทำไงนะ
ไก่ย่างถูกเผา
ต้องทำไง
ไก่ย่างถูกเผาเอ้าเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆเอ้าร้อนจริงๆเอ้าร้อนจริงๆ
ไก่ย่าง
มึง ยากอะไรนักหนาเนี่ย
เอาใหม่สิ
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ถูกเผาเอ้าเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆเอ้าร้อนจริงๆเอ้าร้อนจริงๆว้ายไอ้จะมา
อีกคน
ไอ้บ้า
ไปไหนแล้วไก่บิน
อุ้ย เนี่ยเป็นไง
ก็กูบอกแล้วกูไม่เคย
ทำให้ดี
กูเก่ง
ขายให้ได้กำไรฉันวันนี้ฉันลงทุนไป300ยังไงมึงต้องขายให้ได้150จะได้ไม่ขาดทุน รีบไปแล้วรีบมา
กูไปนานอย่าบ่นกูนะ ขึ้นบ้านไปสู่บ้านสู่ช่อง
ไม่ต้องห่วงเลยรีบไปแล้วรีบมา
ไก่ย่าง ไก่ย่างถูกเผา
รีบไปรีบมานะ รีบมานะ พี่แก้ว อย่าลืมนะขายให้หมดแล้วรีบมารู้เปล่า
กูรู้แล้ว
เดี๋ยวจะคอยที่บ้านนะเดี๋ยวจะทำกับข้าวไว้ให้ พี่แก้ว
อะไรวะ
ถ้ารีบไปรีบมาขายหมดกลับมาวันนี้อยากกินอะไรบอกเลยเดี๋ยวจะซื้อให้กิน ไป พี่แก้ว
โอ้ยอีกุน มึงเป็นเมียหรือเป็นน้องกูเนี่ยแหมสั่งเสียนั่นแหละกูรู้แล้ว
นะ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเราที มึงหนีกูไม่รอดแน่
ไก่ย่างจ้าไก่ย่าง ไก่ย่างร้อนๆจ้าไก่
ใครก็ได้ช่วยเราที
โอ้ย โอ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยหาย
เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ขับไม่ดูหมาเลยเอ้ยไม่ดูคนเลย
คนพี่ไม่ใช่รถ
เอ้า หรือว่ารถชน
เฮ้ยหลบไป หลบไปกูจะฆ่ามันมึง
เดี๋ยวกันหยุด
อะไรเล่า
ไอ้ที่หายพวกมึงอะไรกันนักหนาเนี่ย
อย่าร้อง
ทำไมมึงขวางกูทำไมกูจะฆ่ามัน
ฮะ คนจะทำมาหากินเนี่ยไม่ดูกันเลยเหรอ
อะไรวะ
มาชนกูได้ยังไงไก่ย่างกูหกหมดแล้ว
โอ้ย
พี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
จะไม่ได้ตั้งใจไงชนนังโครม
แต่ผมไม่ผิดนะ
ทำไมไม่ผิด
ผมคนชนก็จริงผมไม่ผิด
มึงต้องผิดถ้ามึงชนกู
สันดานเอ้ย
ผมคนชนนะไม่ผิด
ไม่ผิดได้ไง
มันผิดกับไอ้คนที่ไล่ต้อนมานู่นถ้ามันไม่ต้อนไปผมจะชนพี่ได้ไง
เอ้า
เออใช่
ไอ้คนต้อนนู่น
มึ
อะไร
งผิด
ผมผิดได้ยังไงเล่า
ถ้ามึงไม่ไล่มันไป มันจะไปชนกูไหม
เอ้าแล้วทำไมไม่หนีกูจะไล่มันหรือไงล่ะ
เออใช่ของมึงเว้ย
เออมึงคิดดีๆสิ
มึงเป็นเพราะมึง ถ้ามึงไม่หนีมันมันจะไล่มึงไหม
พี่ แล้วถ้าผม ไม่ถูกมันขับไล่แล้วผมจะหนีมาชนพี่ได้ยังไง
เออใช่เออ
มันนะผิด
ถ้ามึงไม่ไล่มันมันจะหนีได้ยังไงล่ะ
อ้าวกูรู้แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หนีเนี่ยกูจะไล่มันทำไมล่ะอ้าว
เออใช่โอ้ย โอ้ย
กูก็พูดถูกแล้วมึงงงอะไรวะ
ยังไงยังไงมึงสองคนก็ผิด
พี่
ต้องรับผิดชอบ
ผมขอโทษผมรับผิดชอบก็ได้อาแต่มานี่
มึงรีบเคลียร์เลยกูจะฆ่ามันรีบเคลียร์เลย
พี่ลงทุนไปเท่าไหร่
มึงต้องลงรับผิดชอบเลยนะ
พี่ลงทุนไปเท่าไหร่
300
300แล้วต้องขายได้เท่าไหร่
150
โอ้โหกำไรเยอะเลยพี่
ไม่ได้แล้วกูต้องขายให้ได้ 150
พักช้าเสียเวลา
กำไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
กำไรอื้อซ่า
ผมเดี๋ยวก่อน อ๋อ
ทำไม
นึกออกแล้ว
อะไร
ผมรับผิดชอบ
รับผิดชอบ
แต่เปลี่ยนจากการรับผิดชอบไก่เป็นรับผิดชอบเงินค่าจ้าง500ค่าไอ้นะให้ฉันหน่อย
จ้างกูค่ายนู่น500แล้วมึงจะให้ตังกู 500
500ให้ 500มากกว่าราคาไก่
โอเคยืมมีด เฮ้ยไอ้คนโน้น
อะไร
ก้มหัวอย่างนี้ดิ
ทำไมกูต้องก้มหัว
เออก้มมา
ทำไมวะ
เร็วๆกูจะฟันคอมึง
เฮ้ย ไอ้บ้า
ทำไม
มึงเนี่ยกูก็เชื่อมึงกูรู้มึงกูทำอะไร
อ้าว
จะฟันหัวกูเนี่ย
ก็มันจ้าง500ให้มาฟันหัวมึง
อะไรนะจ้าง500
มันจ้างกูมาฟันหัว 500
ให้ฟันหัวกู
เออ
อ่ะอยากได้ตังค์ใช่ไหม
กูอยากได้ตังค์
ถ้าเกิดได้มากกว่านี้มึงจะกลับไปฟันหัวมันไหมกูให้มึง1,000เอา
1,000
เออมึงกลับไปฟันหัวมันด้วย
ให้กู1,000
เออ
ไอ้นู่นให้500
5
ไอ้นี่ให้1,000
1,000
ไอ้นี่ให้500 1 2 3 4 5
1,000
ไอ้นี่ให้1,000
กูให้มึง1,000เลย
หนึ่ง
ฆ่ามันให้ได้
ไอ้ชิบหายมึงโกงกูนะเนี่ย
กูโกงมึง
โกงกูไปซะ
กูโกงมึงตรงไหน
ไอ้นู่นให้มันให้500นี่กินนี้1 2 3 4 5 เออ
ก็500 ไงเออ
มึงจ้างกู1,000นี่
กูให้มึง1,000
มีนี้เดี๋ยวโกงกูซะ400ไอ้ชิบหายเพราะฉะนั้นมึงตาย มึงตาย
นี่กูโง่หรือมึงโง่กันแน่
ตาย
ไอ้สู้อย่างนู้น
มึงอยู่ไหนกูอยู่นี่
สู้กับเขา
ตัว
มา
มึงตาย
เฮ้ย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 
ไปเลย แหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ ก่งมากเลย
เลวจริงๆแหม
เก่งมากเลยขอบคุณพี่มากเลยครับ
ไม่ต้องมาขอบคุณกู
ถ้าไม่ได้พี่เนี่ยผมแย่แน่ อะไรอ่ะ
500
ค่าอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ ค่าไก่ย่างแต่มึงจ้างกู ค่ายโน่น 500
อ๋อ 500ได้พี่เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง
มาเลย หาอะไร
พี่500ไม่มีอ่ะ
อ้าวก็มึงบอกเมื่อกี้อะ
ฉันลืมไปก่อนออกจากบ้านมามัวจะวิ่งหนีคนนั้นเอาเงิน500เหน็บไว้หิ้งพระ
โอ้โหไม่น่าลงเชื่อมึงเลย ไม่กูจะเอาที่ไหนเนี่ยฮะ
อย่าโกรธฉันเลยฉันน่ะอารามความตกใจเดี๋ยวฉันทำอย่างอื่นให้ได้มากกว่า500 อีก
มึงจะทำอะไร
คือว่าฉันลืมบอกพี่ไปฉันเป็นคนตกบ้านมา
ตกบ้าน
ครับ
โอ้โถแข้งลาขาไม่หักกันนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นคนไม่มีงานทำเขาเรียกว่าคนตกงานอย่างผมกำลังจะไม่มีบ้านอยู่เขาเรียกคนตกบ้าน
ไม่มีบ้านอยู่เรื่องคนตกบ้าน
ครับ ครับผม
และใครจะรับผิดชอบเรื่องไก่
เอาอย่างนี้ผมจะรับผิดชอบแต่ผมจะขอไปอาศัยอยู่บ้านพี่ไปทำงานใช้ก็ได้
โอ้โหไอ้เวร ไม่รับผิดชอบยังจะขอไปอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านมีอยู่กี่คน
อยู่สองคน
อยู่กับใคร
น้องสาว
สวยไหม
โอ้โหรูปร่างยังนางฟ้านางสวรรค์
จริงอะ ถ้างั้นผมขอไปเป็นน้องเขยได้ไหม
ไม่ได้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 เพราะว่าไม่อยากให้น้องมีผัว
ให้ไปหน่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
ขอขอบใจ ที่ให้อยู่
กู
ที่ให้
มา
อยู่ในบ้านด้วยนึกว่าช่วย เมตตา และปานีพี่ไปเจ็บกระจาดไก่ก่อนเร็วไปเดี๋ยวผมช่วยขายกระจาดไก่ไปตามไปบ้านผมเร็วไปเร็วพี่ไป
กู ไอ้ กูยังไม่ตกลงโอ้โห มึงนี่ไม่น่าเสียรู้มึงเลย
นับตั้งแต่ให้พี่แก้วไปขายไก่ ดูสิป่านนี้ยังไม่มาเลยไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไอเราก็กังวลใจจริงๆเลย
มา
ไปซะนานนมเลยดูสิ
โอ้
ให้นั่งคอยอยู่คนเดียว
ไอ้ไม่ให้มาด้วยก็ไม่ได้
ขอบใจมากเลยที่ให้มาด้วย ไม่สงสารฉันก็สงสารเด็ก
ก็สงสารเด็กไงถึงให้มาไง
เดี๋ยวฉันรออยู่ข้างนอกแก
แกยืนรองนอกก่อนเดี๋ยวเข้าไปหาน้องก่อนอีกุล
ได้ขอบใจมากขอบใจมาก
อ้าว
อ้าว
พี่แก้ว มาแล้ว ไหนล่ะ
อะไร
อุ้ยตายแสดงว่าขายหมดเลยสิ เงิน
ไม่มี
อ่ะนี่มึงอย่ายอกเงินคนเดียวนะพี่แก้ว
ใครยักยอก
ก็เงินล่ะก็ของมันไม่มีกลับมาแสดงว่าต้องขายหมดเงินมา
ไม่หมด
ไม่ได้ค้น
อีคน
ฮะ
กูบอกว่าขายไม่หมด
นี่อย่าตุกติกอย่าตุกติก
กูไม่รู้ติดฟังกูก่อน กูไม่ได้กูขายไม่หมดและก็ขายไม่ได้
อะไร แล้วของอยู่ไหน
หกหมดแล้ว
มึงทำหกเหรอ
แต่ว่ากูคนเดียวก็ไม่ใช่
ทำไม
ก็กูกำลังแบกกระจาดไก่ไปขาย โอ้โหใครก็ไม่รู้พรวดพลาดพรวดพลาดชนกูไก่กระจายหมดเลย
น้อ
ขายไม่ได้เลย
ย มีคนชนมึง ไก่ที่กูทำมันที่กูย่างไก่อบโอ่งเนี่ย กระจายหมดเลย
หมด
ตายแล้ว และทุนที่ลงไปล่ะยังไม่ได้เลยกำไรก็ยังไม่ได้เลย
แต่
ทำยังไงฮะ
กูก็ไม่รู้ทำยังไงคือว่าไอ้คนชนมันก็เสือก ขอมาอยู่บ้านเราด้วยเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าไอ้คนชนมันมาด้วยใช่ไหม มันตามมึงมาตอนนี้มันอยู่ไหนบอกมันอยู่นี้
หน้าบ้านนู่น
อยู่หน้าบ้านเดี๋ยวเจอกูแม่ ดูสิให้เอาไก่ออกไปขายดูมึงทำไก่แล้วชนไก่เราหกและเงินก็ไม่ให้สักบาทหนึ่งแถมยังตามมาที่บ้านเจอกันแน่เลยน้อยอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนอยากจะรู้จริงๆเลยทำไม
อีคน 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 กูใจเย็นๆเว้ย เฮ้ย ใจเย็นเดี๋ยวตำรวจจับมีดมา
ไม่จับกูไม่ได้ กูโมโหกลางโมโหเข้าใจไหม ฮะ
กูรู้มึงโมโห
ก็เข้าใจมาชนไก่หมดเลยอ่ะ ก็เงินก็ไม่ได้เงินไม่ให้แล้วยังตามมาที่บ้านอีกวันนี้ตายมันตาย
โอ้โห
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนมันอยู่ตรงไหน
อีกุล หน้าบ้านนู้น
อยู่หน้าบ้านใช่ไหมได้ นี่ โอ้ย
ว่า แหม อีกุล
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
อีกุล
มอง ลุงรอลุงรู้อุ้ย ลง
ทำอะไรอะ
ทำอะไรครับ
เรียกเสียงแห้ง
มายัง เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
มอง คุณหล่อคุณรวยฉันจึงได้มอง
แหมอีกุลอีงามไส้
หากคุณไม่รวยฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้
ไม่ โอ้ยอีกุล
ตาเต้นว้าย
กูแหมโมโหเป็นวักเป็นเวรเลย
อะไรอ่ะ
จะฟันเขาอย่างงู้นอย่างนี้อีห่า
ทำไม
ออกมาปุ๊บมอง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 อะไรกันนักหนา
อุ้ยมันจะทำไม่ลงหรอก
ทำไม
หรอน่ากินนะ
อีกุล มึงจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้มึงเพิ่งเป็นสาวอายุ18ขาด2
ทำไมอ่ะ
เดือนยังไม่เต็ม18ดี
มึงจะอะไรกันนักหนาเนี่ย
มึงยังมีผัวไม่ได้
ใครเนี่ยทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
โอ้โหอีกุล
อย่าร้องลูก
มึงอย่าพูดอย่างนี้เลยนะคะปากเหม็นจริง
อยู่บ้านมึงแอบไปกินขี้ในส้วมมาป่ะเนี่ยถึงว่าส้วมมาเราไม่เคยเต็ม
พอกับมึงเลยเนี่ย พี่
อะไร
ไม่ไหวแล้วช่วยหน่อย
อ่ะ
ไอ้บ้าอะไรของมึงเนี่ย ช่วยเป็นพ่อสื่อให้หน่อยจะช
เขาสื่ออะไร
อบลุงคนนั้นน่ะ
อะไร
อย่าบอกนะที่บอกเมื่อกี้เนี่ยคือน้องสาว
น้องสาว
โอ้ยสวยนี่หน้าตาน่ารัก
อ้าวติดแม่มัน
แล้ว ที่สำคัญตอนเนี้ย ลุงกำลังโสด
ลุง โสด
โสดแล้วก็บริสุทธิ์ด้วยตอนเนี้ย
อย่าเลยลุงอย่าเลย
ทำไมอ่ะ
อย่ามาเสียตัวให้อีกุลเลย
เดี๋ยว เป็นอะไรถามเขาสิ
อีกุล
ฮะ
มึงเป็นไร
กูเรียกเสียง
พอแล้วไม่ต้องเรียกแล้ว
เอา เสียงกูกลับมาเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปเทศไม่ได้
รับบทเป็นอะไร
มัดซี
ไปเทศวัดไหนวะ
ฮะ
ไปเทศวัดไหนกูจะไปเผาวัดทิ้ง
วัดล้างวัดล้าง วัดล้าง
แหม นี่เขาชื่อลุงเน
ลุงเน่เหรอ
ชื่อเสน่ห์
อุ้ย น่ากินน่ะ
อะไรกินอะไร
น่า
กินอะไร
ไม่ใช
มึง่เป็นผีปอบมันอีกุล
ป้า หน้าตาดีค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณทั้งสองคนพี่น้องเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ก็ช่วยเหลือ
จ้า
นุ่นก็ให้ที่พักพิงพึ่งอาศัย
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้า
แต่ลุงก็ไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปื่อย
จ้า
ลุงมีลูกสาวมาด้วย
นี่
อุ้ยตายมีลูกแล้ว
แต่อย่าตกใจมีลูกสาวแต่ยังไม่มีแม่
ว้าย
ไม่ต้องตกใจลีกุลถึงเขามีลูกแล้วก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเป็นอะไร เป็นอะไร
อีกุลเป็นไรเนี่ย
เจ็บนะ
ก็ตีให้เจ็บไงมึงเป็นไรเรียกสติมึงจะเรียกทำไมเดี๋ยวมึงไม่ได้ร้องเพลงแล้ว
เรียกเสียง อยากได้เสียงขึ้นมา
เหรอ
อันนี้อีหนู
จ๋า
ก็ไม่รู้จะหาใครเปรียบเสมือนเป็นแม่เป็นพี่เป็นคนดูแลไม่รู้ใครแถวนี้จะมีน้ำจิตน้ำใจเลี้ยงลูกผู้หญิงนี่แทนลุงได้เปล่าก็ไม่รู้
อุ๊ย อุ้ยตายลุงไม่ต้องเป็นห่วงเลย กุลเลี้ยงได้
อ่ะ กุล มายืนกลางมา กลิ่นมันผ่านเงี้ย
แหม กินมึงก็ไม่ใช่ย่อย
อีกุลกูเหม็นตรงไหน
พอกันเลยลุงกุลเลี้ยงให้กุงอาสา
ขอบใจมาก
จ้า
แต่มันจะไม่ลำบากอีหนูใช่ไหม
อุ้ยไม่จะไม่ลำบาก
เลี้ยงลูกให้ลุงนะไม่ยากอยากได้อะไรเอากับลุง
อุ้ย จริงเหรอ
จริงจ้า
อยากได้อะไรเอาก็ลุง
เอากับลุงเลย
อุ้ยตายแล้ว ถ้าอยากได้ลุง
ก็เอากับลุงไง
มึงอะไรมึงหึงอะไรเนี่ย
อีกูลเดี๋ยว
พี่น้องกันนะ
ไม่เอาอกเอาใจ
กาโอจะมึงจะทำมันจะเป็น
อุ้ยตายแล้ว
อ่ะอีหนู
ว่าแต่โอ้ยตายตายโอ้ยไม่เคยจับเด็กอะไม่เคยจับเด็ก
อีกูลอีกูลอีกูล
โอ้ยไม่เคยจับเด็ก
อีกูล อีกูล ไม่เดี๋ยวล่นลูกเต้าผม
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วลูกลุงเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
หน้าตาสวยมากแล้วชื่ออะไรนะจ๊ะ
เออใช่ลุงลืมไปเลย
เอ้า
เลี้ยงลูกมาก็เรียกแต่อีหนูอีหนู